ขั้นตอนแรก ให้เราเทหมูใส่ในน้ำซุปที่เราต้มไว้แล้วนะคะ แล้วแล้วเราก็คนคนคน คนให้มันเข้ากัน คนไปเรื่อยๆ อ่า คนคนคน แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราตีไว้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็คน คน คนไปเรื่อยๆ คน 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 อืม ดูใกล้ๆนะ ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็ตัก ตักขึ้นมาดู อ่าฮะ แล้วตอนนี้ก็ปล่อยไว้สักพักมันก็จะเดือด ก็จะมีเป็นเนื้อที่แบบมีไข่ อ่า แล้วก็ตักใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ราดน้ำ อ่า แล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ เทใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆ อาจจะออกยากหน่อย อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ คนๆ แต่มันคนยาก เสร็จแล้วหน้าตาสุกี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ น่ากินไหมเอ่ย ลองทำตามกันได้นะคะ